โอเค สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนใช้ เว็บ Stellarium นะครับ Stellarium นะครับ เป็นเว็บที่เอาไว้หา ดาวหาง หาดาว หาตำแหน่งดาวต่างๆนะครับผม ก็ สามารถใช้บนเว็บได้ แล้วก็ใช้บนมือถือได้นะครับ แต่ใช้บนเว็บอาจจะสะดวกกว่านะครับผม ซึ่งเราจะมาใช้หาดาวหาง NEOWISE นะครับ C/2020 นะครับ F3 นะครับ ขั้นแรกเราก็ พิมพ์เว็บเข้าไปเลยนะครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ description ด้านล่างนะครับ มาที่เว็บเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็พอเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผม จะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรวิว 360 องศาเนาะ ครับ แล้วก็เราสามารถข้างล่างเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้เรา หาดาวหาอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับผม ครับ เราปิดตรงนี้ไปก่อนนะฮะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ setting ตำแหน่งที่เราอยู่นะครับผมไปที่ด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับผม แล้วก็เลื่อนตำแหน่งมาเลยนะครับ ว่าเราอยู่ตำแหน่งประมาณไหนนะครับผม โอเค เราก็เลือกจุด ปุ๊บ นะครับ คร่าวๆนะครับผม หรือเราจะกดตรง รูปวงกลมตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะ หาตำแหน่ง ปัจจุบันนะครับ โอ้ยไม่ใช่ดิ ไม่ตรง <laughs> ครับ เราก็ลากไปที่บ้านของเรานะครับ แล้วก็กด use this location นะครับผม โอเค จากนี้ก็ตอนนี้ก็คือมัน set location เป็นจุดที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะ เห็นว่า ด้านไหนเป็นด้านไหนนะครับผม พระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนตรงไหนนะครับ แล้วก็ด้านขวานี้เป็นเวลานะครับผม เวลาก็ ตอนนี้จะเป็นเวลาปัจจุบันนะครับผม real time นะครับ เราก็สามารถทำการเลื่อน แถบด้านล่างนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับเวลาดูว่าดาวที่เราต้องการดูนะครับ มันอยู่ที่ไหนนะครับผม เลื่อนไปนะครับ พอเราเลื่อน เวลา ไปตอนกลางคืนปั๊บ นะครับ เราจะเห็น นี่นะครับ มันจะมีชื่อดาวหางโผล่มาให้เลยนะครับ C/2020 F3 NEOWISE นะครับ เราก็สามารถเช็คเวลาได้นะฮะ ครับ เราก็ลองปรับดูนะครับผม เราจะเห็นเนี่ยดาวหาง จริงดาวหางมีอยู่ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วนะครับ แต่ว่าเพราะแสงอาทิตย์มันสว่างมากครับเราจึงไม่เห็นดาวหางนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้วันที่31นะครับผม พอพระอาทิตย์ตกตอนประมาณ6โมงเกือบทุ่มนะครับ6:55นะครับทุ่มหนึ่ง นะครับพระอาทิตย์ตกนะครับเราก็จะเห็น ดาวหางนะครับอยู่ทางทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือนะครับผมอยู่ระหว่าง ถ้าเพื่อให้เรา รู้ตำแหน่งที่แน่นอน มากขึ้นนะครับผมให้เรามาคลิกที่ Azimuthal Grid นะครับผม จะเป็นการบอกมุมตามเข็มทิศนะฮะ เราก็กด สกอร์เข้าไปนะครับซูมเข้าไปนะครับผม มันก็จะเห็นเราก็จะเห็นว่า ข้างบนนะครับเป็นสเกลองศาเนาะ เวลาเราไปดูเข็มทิศเราก็สามารถตามเอาตามองศานี้ได้นะครับ ตอนนี้ดาวหางจะขึ้นที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศประมาณ ระหว่าง 285 ถึง 290 องศานะครับผม โดยประมาณนะฮะ แล้วก็สูงจากขอบฟ้าประมาณ 10 20 30 40 ประมาณ 50 องศานะครับผม ก็อาจเวลาเราไปถ่ายตั้งกล้องเราก็จะต้องตั้งกล้องสูงหน่อยนะครับผม จากนั้นถ้าเวลาเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เวลาดึกขึ้นไปเรื่อยๆดาวหางก็จะ ตกลงมานะครับผม ตกลงมานะครับผมทิศทางก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามนี้ นะครับผม แล้วก็จะรับขอบฟ้าไปตอน 5 ทุ่ม ไม่ใช่ 4 ทุ่ม 48นะครับ 4 ทุ่ม 50ประมาณนี้ประมาณ 5 ทุ่มนะฮะรับขอบฟ้าไป นะครับ เราก็จะ ใช้ตำแหน่งเนี่ยนะครับในการ ไปหาตำแหน่งที่เราจะถ่ายรูปนะครับดูมุมว่าเราจะถ่ายได้ไหมนะครับแล้วก็ดูเวลานะครับผม ทีนี้เราก็มีองค์ประกอบครบแล้วนะครับผมเราก็สามารถถ่ายดาวหางได้ตามที่เราต้องการนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอให้ถ่ายดาวหางกันอย่างสนุกสนานนะครับผม ก็วันนี้ไปก่อนนะครับดาวหางถ่ายได้เรื่อยๆนะครับผมจากที่ดูวันเวลานี้แล้วนะครับผม มันก็จะไปได้เรื่อยๆจนกว่าแสงดาวหางจะหมดนะครับผมวันที่8วันที่9 10 11 12 13อุ๊ยมีอะไรเนี่ย มีดาวหางเหรอไปแล้ว นะครับ ก็ลองมาใช้ดูนะครับ ลองปรับเลื่อนเวลาเลื่อนวันที่เลื่อนเวลาดูนะครับ ว่าเราจะไปถ่ายวันไหนที่ไหนเวลากี่โมงนะครับผม ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอื่นก็อย่าลืมลองไปเล่นกันนะครับ แล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดี